ตอนอาชีพเลี้ยงปลา เลี้ยงปลาหารายได้เสริม เติบไวๆใช้เวลาไม่นาน นายเก้งนางกุมใจทำพันไหนจะหารายได้เสริม นายเก้งนึกขึ้นได้ เอ๊ะ คนเราอยากกินปลา กินปลาจะได้ฉลาด นายเก้งก็ไปลงทุนขุดบ่อปลาหนึ่งบ่อจ่ายเบียร์ไปสองพัน ผ่านไปเจ็ดวัน นายเก้งไปซื้อลูกปลากับซื้ออาหารปลาหมดเบียร์ไปพันหก นายเก้งหัวหมุน เพราะไหวอย่างแต่หลายใจ คิดคิดแล้วแล้วเลี้ยงปลาพันไหน จะได้กำไร อ่ะ พันนี้ต้องจดบัญชีต้นทุนอาชีพเลี้ยงปลา จดบัญชีตามรายรับหรือรายจ่าย พอเห็นตัวเลขแล้วอ้ายชื่นใจ ตั้งใจเลี้ยงปลาอย่างดี ผ่านไปสองเดือนว่าว่าปลาเติบสมดังใจ นายเก้งดีใจ จับปลาขายซะเลย ชั่งได้ร้อยเก้าสิบโล พอค่าควักเบี้ยให้สามพันห้าก็เอาไปจดลงบัญชี วิธีคิดกำไรขาดทุนจากการประกอบอาชีพเลี้ยงปลาจะแบ่งเป็นข้อมูลรายได้กับต้นทุนรายจ่าย นายเก้งไม่ลืมคิดค่าแรงตนเองเก้าร้อยในส่วนของบ่อปลาถือว่าเป็นสินทรัพย์ถาวรเฉลี่ยใช้เลี้ยงปลาได้สิบหนจึงเป็นการลงทุนสองร้อยบาทต่อหนเมื่อสิ้นรอบการเลี้ยงปลาก็ยังมีอาหารปลาเหลือเลยคิดเป็นเบี้ยได้สองร้อยบาทรวมตัวเลขแล้วต้นทุนที่แท้จริงนายเก้งร้องชโยยังกำไรเห็นเห็นตัง หนึ่งพัน บาทใช้บัญชีลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตพิชิตความจนไปด้วยกันนะครับ